ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีของกินนะคะที่น่าสนใจมากเลยและที่สำคัญนะทุกคนมันเป็นขนมมันเป็นไอติมซึ่งน่ารับทานมากเลยค่ะทุกคน
Okay.
มาอย่ารอช้าอยากรู้ใช่ไหมคะว่าคืออะไรนี่เลยค่ะทุกคนยังไม่รู้ <laughs> นี่นะคะเราจะมาแกะดูนะคะเห็นปะ Dairy Queen อันนี้เป็นให้แบบว่าน่าลองมากตะดา นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นบลิซซาร์ดปังปิ้งนะคะบอกได้เลยว่ามันเป็นไอติมที่เพิ่งออกใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเห็นใน Facebook นะคะก็เลยแบบต้องไปซื้อกินบ้างแล้วนะอันนี้ฟ้าน่าจะสั่งเป็นไซส์ L ป่ะ นั่นแหละคือน่ารับทานมากค่ะทุกคนนี่อย่ารอช้ากินกันดีกว่าค่ะนี่เลย มันไม่ได้กินอะ <laughs> ไม่ได้กินนะ อร่อยมากทุกคนคือไอติมเขาจะเป็นรสนมใช่ป่ะแล้วคือเขาใส่นมข้นหวานมาคือมันหอมมากทุกคนแล้วมันมีกลิ่นเหมือนเนยๆหน่อยนะแบบไม่ได้เนยชัดมากนะอันนี้ก็จะเป็นแบบขนมปังนะทุกคน ซึ่งเป็นขนมปังที่กรอบมากและอร่อยมาก อร่อย ถ้าจะไม่ผิดเลยทุกคนเขามีสองรสชาตินะมีรสที่แบบว่าขนมปังปิ้งรสนมใช่ไหมกับอีกรสหนึ่งก็จะเป็นแบบใส่ช็อกโกแลตนะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยเหมือนเรากินขนมปังปิ้งเนยนมเลย อร่อย หอมมาก สีเขาจะเป็นสีแบบนวลๆเหลืองๆนะ วันนี้ใส่เสื้อสีเดียวกับขนมปังเอ้ยไม่ใช่วันนี้ไอติม <laughs> คือมันเหมือนขนมปังที่เย็นอะทุกคน อร่อยมาก อันเนี้ยอร่อยมากมันเป็นขนมปังที่เป็นกรอบๆ อร่อยอร่อยอร่อย จริงๆทุกคนที่ฟ้าซื้อมารีวิวเนี่ยเพราะว่าอยากลองมากเพราะว่าฟ้าเห็นใน Facebook ก็คือมันน่ารับประทานมากๆเลยทุกคน แล้วมันก็อร่อยแบบ ปกติทุกคนฟ้ากินไอติมเดลี่ควีนนะ ฟ้าชอบสั่งที่มันเป็นคาราเมลอะอร่อยไม่คาราเมลก็โอริโออันนั้นก็อร่อยเหมือนกันนะ แต่ว่านานๆทีถึงจะกินนะทุกคนไอติมอะจะบอกว่าช่วงนี้ก็คือลดน้ำหนักด้วย <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ทำกินใช่ไหมแต่ว่าถ้ามีสปอนเซอร์นะคะเข้ามาก็รับนะคะไม่เกี่ยงงานค่ะ รับหมดจ้ะ แต่อยากให้ลองจริงอร่อยมากฟ้าซื้อแก้วนี้มา70 บาทแล้วฟ้าบอกให้เขาอะใส่ถุงเก็บความเย็นมาให้ด้วย เพิ่ม5 บาท มูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้น75 บาทเชื่อปะกินไอติมเนี่ยยังไม่กินข้าวเลยแล้วแบบหิวข้าวมากอะ <laughs> โอเคทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดนะวันนี้ก็อร่อยมาก หาซื้อที่เดลี่ควีนนะคะ อยากให้ลองจริงจ้ะไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ